เทคนิคการถักสายกระเป๋าไม่ให้สายกระเป๋าตรงที่โค้งเนี่ยมันแอ่นออกมาแบบนี้นะคะ มันจะงอเลยออกมาแบบนี้นะคะ เทคนิควิธีทำให้มันเรียบ โค้งไปแบบเรียบเนียนแล้วก็ ไม่มีส่วนที่แอ่นออกมานะคะ ก็คือเราต้องข้ามหลักหนึ่งนะคะ ข้ามหลักมุมตรงนี้นะคะ ข้ามหลักมุม เราถักมาจนถึงตรงนี้แล้ว เราข้ามหลักหนึ่งแล้วลงหลักถัดไปเลยนะคะ แล้วก็ถักต่อไปเลย พอถักมาอีกถ้าจะเป็นอีกแถวหนึ่งให้เราเล็งตรงหลัก ตรงกลางที่เราข้ามไปไว้นะคะ แล้วก็เฉียงขึ้นไปด้านบนนะ ก็จะเป็นหลักนี้ที่โดนข้ามนะคะ พอถักแถวต่อไปก็คือเราจะลงหลักนี้ ข้ามหลักนี้ แล้วก็ลงหลักนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปตามความกว้างของ สายกระเป๋าที่เราต้องการเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ข้ามหลักเนี่ย ข้ามหลักมุมเล็ง ข้ามหลักตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามความกว้างของสายกระเป๋าที่เราต้องการเลยค่ะ ดู ตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะ ก็คือหลักนี้หลักสุดท้ายแล้วนะ หลักที่เราจะข้ามก็คือหลักนี้นะคะ หลักแรกเห็นไหม เราข้ามไปเลยนะคะ ลงหลักถัดไปเลย ให้ตัวสายกระเป๋ามันเลี้ยว แล้วมันก็จะไม่แอ่นออกมานะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม มันก็จะโค้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลดตรงสายกระเป๋าเนี่ย พอถักกระเป๋าเสร็จแล้วมันแอ่นออกมาแบบนี้ ลองไปลดดูนะคะ เราจะเห็นผลลัพธ์ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ